ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูเนื้อหาใน บทสนทนาที่3นะครับเรื่องของการสั่งอาหาร ก่อนที่จะไปดูบทสนทนาก็มาดูคำศัพท์ก่อนนะครับคำศัพท์ก็มีคำว่าโต๊ะโต๊ะก็คือโต๊ะนะครับ บัญชีมโฮบอันนี้ก็คือเมนูนะครับเฮา เฮาแปลว่าเรียกก็ได้แปลว่าโทรศัพท์ไปหาก็ได้แต่ในที่นี้เฮาแปลว่าสั่งอาหารนะครับ เฮามาโฮบก็คือสั่งอาหาร ไซโกชาเนื้อวัวผัด นะครับ มวนอังนะครับไก่ย่าง ยวมไซไตร ยำเนื้อปลา สำลอมาจูนะครับก็คือแกงส้มนะครับ ไซจรูกนะครับไซจรูกก็คือเนื้อหมู จานจานแปลว่าจานเมื่อเรานะครับ ใบชาก็คือข้าวผัด ใบองกอสำโรบก็คือ ข้าวซ้อมมือนะครับ เพสเจียนะครับแปลว่าเครื่องดื่ม สราเบีย หรือเบียร์นะครับแปลว่าเบียร์นะครับ กำปงแปลว่ากระป๋อง สรากระหอม อันนี้จริงๆมันต้อง โอเคต้องตัดวงเล็บออกนะ สรากระหอมสราแปลว่าเหล้านะกระหอมก็คือเหล้าแดงซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงไวน์นะครับ แก้วแก้วก็คือแก้วเหมือนไทยนะครับ บองแอมแปลว่าของหวานเพลเชอร์คือผลไม้นะครับ การเรมการเรมคือไอศครีมนะครับแล้วก็ออยชับก็คือ ให้เร็วนะครับออยก็คือให้ชับก็คือเร็ว ที่มาดูบทสนทนานะครับเรื่องของ ordering food นะครับก็คือการสั่งอาหาร ในตอนกลางวันนะครับ แอนไม่ต้องการที่จะทำอาหารก็ได้คุยกับเพื่อนเธอก็คือพันนานะครับ ไม่ได้โทษทีอันนี้ taking ไม่ได้ talking นะครับก็คือแอนได้พาเพื่อนเธอคือพันนานะครับไปร้านอาหาร เขมรนะครับแล้วก็พวกเขากำลังสั่งอาหาร เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังรอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดูคำแปลนะครับ เมียนโตตุมเนสำหรับปีเนี่ยเต สมเมลบัญชีมโฮบ โลกจองเฮามโฮบเอาไว้คละ พันนา โลกจุยเฮามโฮบไอ้ขยมพอง ยกเมือนอังยำใส่ไตรหนึ่งสำลอมาจู สำลอมาจูใส่เอาไว้ ใส่จรูก เฮ้ยโยบนเลชามวยจานเตียด โยกใบซอหรือใบชา เมียนบายองกอสำโรบเต เมียน จอโยกเพสเจียเอาไว้ โยกเบียร์มวยกำปองหนึ่งสรากระหอมมวยแก้ว สำหรับบองแอม ยืงโยกเพลเชอหนึ่งการเรม สมโยมโฮมออยชับโม ยึงอด เมียนเปลเจริญเตอกุล ครับทีนี้ก็มาดูคำแปลนะครับ ฝ่าย A พูดว่า មានតុទំនេរសម្រាប់ពីរនាក់ទេ มีโต๊ะว่างสำหรับ2คนไหม ถัดมานะครับ B พูดว่า សុំមើលបញ្ជីម្ហូប ขอดูบัญชีอาหาร ซึ่งก็คือขอดูเมนูนั่นเองนะครับ C นะครับ លោកចង់ហៅម្ហូបអ្វីខ្លះ คุณอยากสั่งอาหารอะไรบ้างนะครับ A ตอบว่า ផាណាนะครับ ផាណាนะครับ លោកជួយហៅម្ហូបឲ្យខ្ញុំផង คุณช่วยสั่งอาหารให้ฉันด้วยนะครับ พนาก็เลยสั่งว่ายกเมินอังนะครับ เอาไก่ย่าง ยมไส้ไตรนะครับ ยำเนื้อปลานะครับ หนึ่งสำรองมาจูและแกงส้มนะครับ สำรองมาจูใส่เอาไว้แกงส้มเนื้ออะไรนะครับ សាច់ជ្រូกเนื้อหมูเฮ้ยยกบนแลชาหมุยจานเตียด และขอผัดผักอีกหนึ่งจานนะครับ ยกใบซอหรือใบชา เอาข้าวเปล่าหรือข้าวผัดนะครับ ยกใบซอ เมียนใบ องกอสำโรบเต มีข้าวซ้อมมือไหมนะครับ ทาง C แต่ว่าเมียนมีนะครับ จอโยกเพสเจียเอาไว้แล้วเอาเครื่องดื่มอะไรนะครับ B ตอบว่าโยกเบียร์มวยกำปงเอาเบียร์1กระป๋อง1ซารากระหอมและเหล้าแดงซึ่งก็คือไวน์นะครับมวยแก้ว1แก้ว สำหรับบังแอมสำหรับของหวาน ยึงโยก เราเอาเพลเชอร์1การเรมผลไม้แล้วก็ไอศครีมนะครับ ถัดมานะครับ A เลยตอบว่า ส้มโยมโฮบออยชับโมนะครับก็คือ ขอให้เอาอาหารออยชับก็คือให้เร็วนะครับมาโมก็คือมา ช่วยเอาอาหารมาให้เร็วนะครับ ยึงอดเมียนเปลเจริญเต้เราไม่มีเวลามากนะครับอกุลขอบคุณ ครับอันนี้ก็เป็น บทสนทนาที่3นะครับ สำหรับคลิปต่อไปเราก็จะได้ดูเรื่องของ language point นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។